พี่น้องเอ๋ย ถ้าอยากเบิ่งเกษตรหลากหลาย ถ้าอยากได้ความบันเทิง ต้องมาเบิ่งบ้านสวนเกษตรแสนสุข Channal เด้อครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมบ้านสวนเกษตรแสนสุข Channal พบพ้อกันอีกคือเก่าครับ ผมกิตติเดช บ้านสวนเกษตรแสนสุข มื้อนี้ผมออกมาสวนครับ มื้อนี้มาอยู่กับพืชผักสวนครัวครับ เป็นสวนหน่อยๆครับ สวนมินิหน่อยๆครับ เบิ่งเนี่ยพี่น้อง ผมจะถ่ายเบิ่ง เป็นสวนพืชผักสวนครัว เฮ็ดคางไว้เรียบร้อยแล้วครับ รองรับไว้แต่ให้พืชผักมันขึ้น ผมเฮ็ดไว้เบิดละ ตัวนี้จะเป็นพวกพืชผักสวนครัวครับ จะมารวมนี่หลายอย่าง เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งหลายๆอย่างที่ผมลงไว้ ตัวนี้คือเน้นไว้ปลูกกินเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้เอาไว้ปลูกกินครับ ลงอันละเล็กอันละน้อยนะครับพี่น้อง ครับ ตัวนี้มาเบิ่งกันพี่น้อง ตัวแรกนี่คือหลุมนี่เป็นหลุมเพอร์มาคัลเจอร์ ดินเพอร์มาคัลเจอร์ ผมเคยลงคลิปไว้ พี่น้องลองไปเบิ่งก็ได้เด้อ ดินเพอร์มาคัลเจอร์เฮ็ดแบบใด ดินที่ใช้น้ำน้อยที่สุดนะพี่น้อง ดินที่บ่ต้องรดน้ำหลาย บอกง่ายๆซะ ใช้น้ำน้อย สัปดาห์หนึ่งมาหดก็ได้นี่ ผมลงไว้ ผมเอาเม็ดคะน้ามาหว่านไว้ ก็ใส่แต่ปุ๋ยคอกครับ ใส่แต่ปุ๋ยคอก สารกันแมลงก็บ่ได้ฉีด เขาก็สิได้ส่ำนี่แหละ บ่ค่อยงามปานใดครับ เพราะว่าบ่ได้ฉีดสารเคมี ก็จะไปปล่อยไป ก็โดนกินบ้าง ก็บ่เป็นหยังครับ กินไปนำ ตัวนี้มีตัดไปกินนำเลยก็มีเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่ เห็นบ่ ที่แต่ตอมันนี่ มีตัดไปกินแล้วรอบหนึ่งละ ตัวนี้ก็คือเอาแหนงมันขึ้นมาใหม่ ตัวนี้เป็นดินเพอร์มาคัลเจอร์ ผมปลูกไว้หลายอย่างครับ อยู่นี่หลุมนี่ มันจะมีแก้วมังกรนำ ตัวนี้จะเป็นพืชนานแน่ ตัวนี้กำลังแทงยอดขึ้น ตัวนี้เพอร์มาคัลเจอร์ ดินตัวนี้ ดินบ่ต้องใส่น้ำหลาย ตัวนี้ก็เป็นโหระพา โหระพาจนออกดอกแล้วครับ กินบ่ทัน ออกดอกหลายล่ะ ผมเคยตัดดอกไปได้เทื่อนึงอะ เพื่อหยุดการเจริญเติบโตของเขานะ บ่ให้เขาแก่ บ่ให้เขาวายนะ เดี๋ยวเขาสิวาย ถ้าเขามีดอก ผมตัดดอกไปหลายรอบล่ะ ก็ขึ้นใหม่ก็ออกดอกอีกคือเก่า สิได้ไล่ตัดอีกคือเก่าพี่น้อง คือเขาตัดดอกออก เขาก็สิแทงใหม่พี่น้อง ว่าเขาแทงขึ้นมาใหม่ ม่วนนี่ผมตัดออกไว้เดี๋ยวนี้ ม่วนนี่ผมตัดดอกเบิดล่ะ เขาก็แทงขึ้นมานำจั่งซี้ มาตัดดอกออก ตัดดอกออกตัวนี้ เอาไปกิน เพิ่นก็แทงขึ้นใหม่ ก็จะวนเวียนอยู่แหละ บ่ตายง่าย ตัวนี้นานละ หลายเดือนแล้วครับ ตั้งแต่ผมเฮ็ดตั้งแต่ก่อนเข้าหน้าฝนเลยล่ะตัวนี้ เห็นบ่ มันก็จะมีหลายอย่างผสมผสานกัน อันนี้คือบักฮุ่ง คือมะละกอ ขึ้นมาอยู่สามต้น ตัวนี้คือเอาเม็ดมาหว่านไว้ เอาเม็ดมาหว่าน ก็ขึ้นมา เดี๋ยวก็สิแยกออกไปปลูกอยู่ครับ มันมีสามต้นอยู่นี่ ก็สิเหลือไว้ต้นเดียว น่าจะเหลือไว้ต้นเดียว เพราะว่ามันขึ้นใกล้กันเหลือเกิน ขึ้นอยู่ที่ๆ กันหนึ่ง ผมสิแยกออก แยกไปปลูกหม่องใหม่ ตัวนี้ก็เป็นบักพริก พริกปลูกไว้ต้นเดียวก็เหลือกิน <laughs> เพราะว่าผมคนบ่มักพริกปานใดนะ ปลูกไว้ต้นเดียวกำลังออกดอกเต็มหนึ่ง ดอกขาวเต็มหนึ่งพี่น้องเอ้ย ก็ได้กินหลายรุ่นนะเด้นี่ กินหลายรุ่นนะ ก็ใส่ปุ๋ยใหม่เรื่อย ปรับปรุงขึ้นใหม่เรื่อย ออกดอกใหม่ไปนำ เห็นบ่ครับพี่น้อง ดอกเป็นขาวๆ อยู่ ตัวนี้ก็เป็นพริกบ้านๆ เฮานี่แหละครับ พริกบ้านๆ เฮา แต่ว่าหลุมนี่ก็มีกินสองสามอย่างแหละ พริกก็ได้กิน คะน้าก็ได้กิน เหลือแต่มะละกอ โหระพาก็ได้กินหลายรอบแล้ว อันนี้แค่หลุมเดียวนะพี่น้อง สามารถที่จะเอาลงแทรกได้อีกได้ครับ ได้หลายอย่าง สามารถที่จะเอาลงแทรกได้ พี่น้องลองไปเบิ่งนะครับเด้อ อยู่คลิปเก่าๆ ของผม ดินเพอร์มาคัลเจอร์ ผมเฮ็ดไว้ ผมลงคลิปไว้ ลองไปเบิ่ง มันเฮ็ดง่ายนำ ใช้พื้นที่บ่หลาย หดน้ำน้อย สำหรับคนที่บ่ค่อยมีเวลาหดน้ำปานใดนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวอื่นต่ออีกครับ มาบัดทีนี้ มาเบิ่งตัวนี้ ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวเลยครับ แถวนี้ ครับ แถวนี้จะเป็นถั่วฝักยาว ผมลงไว้ เนี่ย ผมลงไว้ กำลังขึ้น กำลังสิใหญ่ครับ กำลังสิใหญ่ เห็นบ่ครับพี่น้องนี่ กำลังสิขึ้นค้าง แต่ว่ากำลังสิออกหน่วยละ <laughs> จะได้คือมันเป็นหน่วยไวแท้ ต้นบ่สูงซ้ำ เห็นบ่ครับพี่น้องเด้อ เบิ่ง กำลังเครือกำลังสิขึ้น กำลังสิขึ้นค้าง จ่อหน่วยละ คือสิได้กินไวเด้อ <laughs> แต่เฮ็ดลงไปคือสิได้กินหน่วยเด้อเนาะ ของบ้านสวนนี่ เห็นบ่ครับ ต้นน้อยๆ หนึ่ง กำลังขึ้นกำลังงามครับ ผมเอาปุ๋ยคอกใส่ ปุ๋ยขี้วัวผมนี่แหละ ของบ้านสวนใส่ กำลังสิงาม เดี๋ยวไปเบิ่งต้นอื่นอีกครับ ครับพี่น้องมาเบิ่งอีกที่นี่หลุมนี้ หลุมนี้แถวนี้ ผมจะพี่น้องเบิ่งหลุมนี้แถวนี้จะเป็น ถั่วพูเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> สามหลุม สามหลุม เห็นบ่ครับ แถวนี้ล่ะ เดี๋ยวผมให้พี่น้องเบิ่ง แถวนี้จะเป็นถั่วพู เห็นบ่พี่น้องกำลังขึ้นแล้วครับ เห็นบ่ กำลังขึ้นแล้วกำลังสิออกดอกนำพี่น้องเห็นบ่ขึ้นสูงเลยเด้อตัวนี้ ก็ปลูกรุ่นเดียวกับถั่วฝักยาว ก็แล้วแต่ผู้ใดเขาสิไปไวนะพี่น้อง อันนี้ถั่วพูครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง ถั่วพูก็ผสมคือกัน ผสมด้วย กระเจี๊ยบเขียวเหมือนเดิม <laughs> เอากระเจี๊ยบเขียวปลูก สลับกันครับ เห็นบ่ครับกระเจี๊ยบเขียว ต้นกำลัง เขียวกำลังใหญ่ กำลังได้ปุ๋ยคอก อันนี้ชัดเจนครับผมให้เบิ่งให้พี่น้องได้เบิ่งเลยนี่ชัดเจนคือ บ่มีสารเคมีขนาดแท้โดนกัดโดนกินเป็นเรื่องธรรมดาเห็นบ่ครับ ก็คงจะหาแบบสมุนไพรมาฉีดป้องกันเอาครับป้องกันกับไร อันนี้ชัดเจนเลยครับนี่แสดงเห็นถึงว่าบ่ใส่สารเคมี อย่าไปเบิ่งต้นนี้อีกครับ อันนี้ต้นใหญ่เลยครับเห็นบ่พี่น้อง กระเจี๊ยบเขียวเอ้ากำลัง สิออกหน่วยเลยตัวพี่น้องเห็นบ่ครับนี่ กำลังสิออกดอกออกหน่วยได้นี่ ต้นซ้ำนี้ได้กินเลยได้พี่น้องเห็นบ่ ปลูกรุ่นเดียวกันแต่ว่ามันงามบ่เท่ากัน เห็นบ่ครับ นี่ ต้นใหญ่ตัวนี้สองตัวนี้ต้นใหญ่เลย สิได้กินไว้อยู่สิได้กินฟักไว้แล้วนี่ ของแท้ครับ ต้องโดนกัด <laughs> ของแท้ต้องโดนกัด ของปลอดสารพิษ ของปลอดสารพิษต้องโดนกัดโดนแทะเห็นบ่กินไปหลายหนึ่งครับเห็นบ่ เห็นบ่ก็จะมีบาง อาจจะเป็นแมงกลางคืนครับตัวนี้อาจจะเป็นแมงกลางคืน มากิน บ่โดนกิน บ่เป็นหยัง ถือว่าตัวยังแข็งแรงอยู่ตัวนี้น่าจะได้กินไว้อยู่ น่าจะกินไว้ ส่วนเห็นบ่ขึ้นคู่กันครับถั่วพูครับ ถั่วพูตัวนี้สูงเลยครับเห็นบ่สูงเลย อุ้ยก็จะสุดปลายไม้ไผ่แล้ว ตัวนี้รู้สึกงามงามกว่าหมู่ แล้วก็เห็นบ่ครับ เป็น สัญญาณที่ดีเห็นบ่ มีดอกแล้วครับ มีดอกมีดอกก็ต้องมีหน่วยครับเห็นบ่มีดอกก็ต้องมีหน่วยแน่นอน ออกดอกแล้วครับแท่งดอกแล้วครับ อันนี้คือถั่วพู ก็สิได้กินแล้ว เดี๋ยวผมสิมาถ่ายหน่วยให้เบิ่งครับว่าหน่วยมันงามส่ำใด จอหลายแล้วครับ เห็นบ่ครับ จ่อช่อดอกหลายล่ะ ก็คิดว่าเร็วๆ นี้ก็น่าจะได้กินหน่วยแล้วครับ นี่คือถั่วพูผสมกับกระเจี๊ยบเขียวอยู่ในหลุมเดียวกัน ครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง ของบ้านสวนเฮ็ด ส่วนมากสิเป็นผสมผสานนะครับเด้อ <laughs> บ่ลงพืชชนิดเดียวนะ สูตรของบ้านสวนเกษตรคือลงหลายๆ อย่างรวมๆ กัน บ่ลงอย่างเดียว เพราะว่าถ้าลงอย่างเดียว อิหยังเฮ็ดหยังก็ซ่าง เฮ็ดหยังก็ตามนะพี่น้อง มันจะเกิดความเสี่ยงทันที ถ้าเฮ็ดอย่างเดียว เราต้องเฮ็ดผสมผสาน เพราะว่าถ้าอย่างหนึ่งเสีย มันต้องเหลืออย่างหนึ่งนะพี่น้อง ผมคิดจั่งซี้เด้ พี่น้องลองไปคิดเบิ่งเด้อครับเด้อ เพราะว่าเฮาลงผสมผสานนี่ คล้ายๆ ไร่นาสวนผสมเนี่ย เฮาลงหลายๆ อย่าง ตัวหนึ่งอาจจะบ่ได้ราคา ตัวหนึ่งอาจจะเสีย จะตาย แล้วก็จะเหลือตัวหนึ่งไว้กินน่ะนะพี่น้อง นี่แหละของบ้านสวนเกษตรก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับ มื้อนี้ผมก็คงจะจบไปเพียงแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ ผมมาอัปเดตสวนของบ้านสวนเกษตรแสนสุข สวนมินิ สวนน้อยๆ <laughs> สวนเกษตรผสมผสาน จั่งพ้อกันใหม่ครับ คลิปหน้า ขอบคุณหลายๆ ครับที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้บ้านสวนเกษตรแสนสุขแหน่เด้อครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ